สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับท่านเป็น อี พี ที่ สิบสาม หรือตอนที่ สิบสาม แล้วนะครับ มีผลงานเพลง ที่จะขับร้องให้กับท่านได้ฟังกัน เพลงนี้คงจะคุ้นชื่อคุ้นทำนองคุ้นคำร้องกันนะครับ ซึ่งแต่งโดย สืบศักดิ์บัวด้วง แหมบอกชื่อนี้อาจจะไม่รู้จักนะครับ แต่ถ้าบอกพรชัยแท้ๆร้องอ๋อนั่นเลยครับ พรชัยแท้ๆนักร้องนักแต่งเพลงชื่อดัง ตอนนี้เขามีคณะลิเกด้วยนะครับ คณะพรชัยแท้ๆเพลงนี้แต่งให้นุพิษโลกไว้เมื่อหลายปีก่อน เช้านี้ที่พิษณุโลกที่บ่งบอก ทั้งเก้าอำเภอของพิษณุโลกเนี่ย มีอะไรกันบ้าง เนื้อเพลงนี้บางส่วนบางตอนผมก็ได้ให้พี่พรชัยเขาปรับแก้ไขให้สอดคล้อง กับพื้นที่นั้นๆนะครับ เพราะไม่เพราะอย่างไร เชิญติดตามรับฟังและรับชมได้เลยครับ เช้ารับอรุณ แสงทองเริ่มจับขอบฟ้า แววเสียงหมู่มวลนกกาส่งเสียงมาริมป่าชายดง สองแควเมืองนี้อยู่ดีมีความมั่นคงทุกชีวิตอยู่ยังยืนยงด้วยความมั่นคงรักษามาคี พิษณุโลกบ้านเรา รวมแล้วมีเก้าอำเภอ วันนี้ขอนำเสนอทั้งเก้าอำเภอของดีมากมาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมืองนี้ น้องพี่เชิญมากราบไหว้ ขอพรปกป้องคุ้มภัยพระพุทธชินราชสมเด็จพระนเรศวร น้ำตกมากมี พี่น้องเชิญท่องเที่ยวกัน วังทองและชาติตระการนครไทยนั้นกราบพ่อขุนศรี อำเภอเนินมะปรางวิวทิวทัศน์บรรยากาศสวยดี เชิญชมถ้ำเขาหินล้านปีทุเรียนหลวงพันดีที่บ้านรักไทย ของฝากมากมี ของดีอำเภอบางกระทุ่ม กล้วยตากรสหอมหวานนุ่มที่บางกระทุ่มรสชาติเขาดี อำเภอบางระกำอู่ข้าวน้ำชุ่มช่ำชีวีท้องทุ่งนาปูปลามากมีอยู่ดีกินดีเศรษฐกิจพอเพียง วัดโบสถ์เหล่าขวัญ น้ำตาลตะโนดของดี วัดเสนาทแวพระธาตุพันปีผ่านมาทางนี้ยินดีทุกท่าน ชมเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนสวยงามเชิดชัน มังคละศิลปะพื้นบ้านวังมะสะพระเครื่องลือเรื่องเมืองพรหม ครับก็จบไปนะครับเพลงพิษณุโลกบ้านเรา ซึ่งเพลงนี้ก็คงจะคุ้นชื่อคุ้นทำนองกันเป็นอย่างดีนะครับก็ฝากไว้นะครับกับ อี พี ที่ สิบสาม และพบกันใหม่กับ อี พี ที่ สิบสี่ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งติ๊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 ง ขอบคุณสวัสดีครับ